ขอบพระคุณคุณแม่นะคะพ่อใหญ่พี่ชายนะคะ ขอบคุณคุณปู่ลุงอินปะตะนะคะ ขอบคุณป้าไพป้าเพนลุงเล้งป้าเอี้ยงลุงหมงนะคะ ขอบคุณครอบครัวของเราทั้งสองคนและผู้ใหญ่ของเราทั้งสองฝ่ายนะคะ ที่ได้จัดงานให้เราทั้งสองคนขึ้นในวันนี้นะคะ และที่ขาดไปไม่ได้เลยนะคะ เราทั้งสองคนเองก็ต้องขอกราบขอบคุณคณะแม่ครัวทุกๆท่านนะคะ เพื่อนๆพี่ๆน้องๆลุงป้าน้าอาทุกๆคนเลยนะคะทั้งทางฝั่งเจ้าบ่าวแล้วก็ทางฝั่งเจ้าสาวนะคะ ที่ได้มาช่วยงานของเราทั้งสองคนในวันนี้นะคะ และท้ายที่สุดนี้นะคะ เราทั้งสองคนเองก็ต้องขอกราบขอบพระคุณแขกผู้มีเกียรติทุกท่านอีกสักครั้งหนึ่งนะคะ ที่ทุกๆท่านได้สละเวลาอันมีค่าของทุกท่าน มาร่วมแสดงความยินดีกับเราทั้งสองคน ทั้งในช่วงพิธีมงคลสมรสในช่วงเช้าพิธีแห่ขันหมากแล้วก็ในช่วงของงานเลี้ยงเย็นนี้นะคะ เราทั้งสองคนเองก็รู้สึกดีใจแล้วก็ซาบซึ้งใจเป็นอย่างยิ่งเลยนะคะ ที่ได้เห็นทุกท่านในวันนี้นะคะ ขอบคุณนะคะที่มาเป็นส่วนหนึ่งในวันสำคัญของเราทั้งสองคนนะคะ ขอบคุณนะคะที่มาช่วยเติมเต็มบรรยากาศงานในวันนี้ ให้เต็มเปี่ยมไปด้วยรอยยิ้ม ความสุขและความอบอุ่นมากยิ่งขึ้นนะคะ ถ้าเกิดไม่มีทุกท่านในวันนี้งานในวันนี้ของเราทั้งสองคนก็คงจะเกิดขึ้นไม่ได้นะคะ เราทั้งสองคนเองก็อาจจะดูแลทุกท่านได้ไม่ทั่วถึงบ้างนะคะ ก็ถ้ามีสิ่งหนึ่งสิ่งใดที่ขาดตกบกพร่องไปนะคะ เราทั้งสองก็ต้องกราบขออภัยทุกท่านไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ ขอบพระคุณค่ะ
ค่ะ เดี๋ยวมาฟังฝ่ายเจ้าบ่าวกันบ้างนะคะ
ไม่ต้องพูดแล้ว
หมด
หมดอ่ะ หมดเลยจริง
ครับก็ไม่มีอะไรจะพูดเหมือนกันเพราะทางเจ้าสาวหมดแล้ว ให้หมดแล้ว ก็ขอขอบคุณพวกพี่ป้านาอานักฟุตบอลทุกคนที่มา เพื่อนๆ พี่ๆ และที่ขาดไม่ได้นะครับ ชมรมบ้านแสงจันทร์ที่มาทุกคนนะครับ เพื่อนตวทุกคนขอบคุณครับแค่นี้นะครับ
แค่นี้ครับ
ค่ะ สุดท้ายนี้นะคะก็เป็นคำขอบคุณจากใจของเจ้าบ่าวและเจ้าสาวนะคะ ที่มีต่อแขกผู้ร่วมงานในวันนี้นะคะ สุดท้ายนี้นะคะก็ต้องขอขอบพระคุณนะคะ ท่านประธานในพิธีนะคะ และขอบคุณแขกผู้มาร่วมงานที่มาแสดงความยินดีให้กับคู่บ่าวสาวของเราในวันนี้ค่ะ
ค่ะในเวลานี้นะคะก็ขอให้นะคะท่านผู้เกียรติทุกท่านนะคะ ร่วมรับประทานอาหารแล้วก็ฟังดนตรีเพราะๆนะคะ ส่วนเราสองคนก็ขอจบหน้าที่พิธีกรในวันนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ